ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับพระเกจิอาจารย์สายอุบลราชธานีนี่ก็ถือว่าหลากหลายเกจิอาจารย์ทางอุบลเนี่ย เป็นแหล่งธรรมะเป็นแหล่งพระเกจิอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นพุทธิทัตโตหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงนะครับหลวงพ่อโอ้หลายๆหลากหลายนะพระครูวิรุณสุตการ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็คือว่ายี่หวาสังเกตว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นจังหวัดค่อนข้างใหญ่
ครับ ใช่ครับ
นะคะ คือพื้นที่เนี่ยเยอะแล้ว ก็ติดกับฝั่งลาวด้วยคือติดกับประเทศ
ครับพระครูวิโรจน์รัตโนบลนะครับ
ค่ะ ติดกับประเทศลาวแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยก่อนนู้นเนี่ยท่านถือค่อนข้างปฏิบัติ
<coughs> ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการเดินธุดงค์หรือว่าไปอะไรนะเขาเรียกภูเขาควายใช่ไหมคะพี่กบแล้วก็ยิ่งทางสายอีสานเลยเนี่ยจะนับถือสำเร็จรุ่น
ครับ ใช่ครับ สำเร็จรุ่น
อ่าอันนี้ท่านเป็นพระจากทางฝั่งลาวซึ่งเก่งมากเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าจังหวัดอุบลราชธานีเลยเป็นค่อนข้างเป็นแหล่งที่ว่า
ใช่ครับ ฮะ ครับ
พระเกจิอาจารย์ยุคสมัยก่อนเนี่ยเยอะ
ก็อย่างที่บอกคุณยี่ว่าใครเดินทางไปสงกรานต์ฮะเที่ยวสงกรานต์กลับอุบลแวะไปกราบนมัสการพระเกจิอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คุณอนุตตโล
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลวงปู่ผาโกสโลนะฮะ
โอสโร ค่ะอยู่ม่วงสามสิบ
แล้วก็ไปวัดถ้ำวังผาพญานาคราช
ใช่ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับวัดโขงเจียมนะฮะและที่สำคัญพลาดไม่ได้นะครับไปกราบนมัสการพระเกจิชื่อดังอีกหนึ่งรูปที่มากด้วย
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับประสบการณ์แล้วก็สรรพวิชามากมายดังเช่นยาท่านบุญกรองนะครับอยู่อำเภอวารินชำราบใกล้ๆนี่เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
นะคะก็อยากจะแนะนำเพราะว่าท่านเป็นเจ้าคณะตำบลนะคะอยู่ที่ตำบลหนองกินเพล
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็คุณผู้ชมอาจจะดูว่าเข้าจากวารินไปเนี่ย ระยะทางก็ค่อนข้างถือว่าสี่กิโลเนาะประมาณ
แต่เดินทางสบาย
ใช่ค่ะแต่ว่า
เลาะริมน้ำไปเรื่อย
อ่าถือว่าวัดเนี่ยบรรยากาศสวยงามนะคะอยู่ริมแม่น้ำมูลนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าท่านเนี่ยถือว่าเป็นพระอาวุโสที่สุดอยู่ที่ตำบล
ๆครับ ครับ ครับ ครับ
นะคะอยู่แถวหนองกินเพลงเนี่ย
ครับ
ถือว่าท่านอาวุโสที่สุดแล้วแถวนี้เนี่ยจะเรียกว่าบ้านกุดชุมนะคะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดกุดชุม
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นพระที่มากด้วยเมตตาแล้วก็เก่งทางด้านสรรพวิชาหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพระคาถาต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นตะกรุดค้าขายอ่าท่านเล่าให้ยูหวาฟังว่าบางท่านไม่ได้ตะกรุดไปเนี่ยได้แค่คาถาไป
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วตั้งใจท่องสวดภาวนานะคะก็ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่าวันหยุดนะคะเทศกาลหรือว่าได้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับ ครับ
พลาดไม่ได้เลยสำหรับยาท่านบุญกองพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูป
ใช่ครับ
นะคะที่ หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเห็นท่านแล้วจะพบกับรอยยิ้ม
รอยยิ้มเมตตานะแต่ที่สำคัญแนะนำนะฮะไปถึงขอเมตตาท่านก่อน
เมตตามาก ใช่ค่ะ
ให้ท่านลงนะมหาเมตตานะมหามงคลนะนี้เป็นนะสำคัญนะฮะท่านจะลงเพราะแป้งเสกเนี่ยแป้งเจิมท่านเนี่ยเสกทุกวันทุกคืน
ค่ะ ค่ะ
ว่างไม่ได้ว่างเป็นนั่งเสกแป้งเนี่ยเพราะว่าท่านบอกคนมาหาเนี่ยเขากลับเขามาหาเราเขามีทุกข์กลับไปเขาจะได้หมดทุกข์หมดโศก
ค่ะ
จะได้มีโชคมีลาภนะฮะท่านก็แป้งเนี่ยเป็นเสกเมตตามหานิยมค้าขายนะเขาเรียกว่าใครเห็นแค่รักเสกเสกแป้งสาลิกาแป้งมหาเมตตาแป้งมหามงคล
ใช่ค่ะ ค่ะ
รวมอยู่ใน แป้งของท่านแล้วท่านก็จะเจิมให้เรา
ใช่ค่ะ
ถือว่าสุดยอดแล้วก็ที่สำคัญวันนั้นเราเดินทางไปไปเจอพอดีมีคนมาสะเดาะเตาะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาคุณยี่หว่าตอนแรกตกใจนึกว่าเขานำศพขึ้นมาให้หลวงพ่อบางสกุล
ใช่ค่ะ นอนกันอยู่สามท่าน
นะฮะ
ห่มผ้าขาว
ครับ
นะคะ ก็คือว่าห่มห่มคลุมมิดหมดเลย
ครับอันนี้เป็นที่รู้ของชาวบ้าน
ค่ะหลวงพ่อท่าน ใช่ค่ะ
เขามากันเองฮะเขารู้เลยปุ๊บเขารู้เลยว่าหลวงปู่เนี่ยทำพิธีนี่ดีมาก
เอ่อได้เราได้พูดคุยแกบอกว่ามาหาหลวงปู่นานแล้วนะคะ
ครับ ครับ
คือนานหลายปีแล้วก็เหมือนกับว่าพอมาสะเดาะเคราะห์แล้วเนี่ยกลับไปก็มีแต่
ฮะ ครับ
สิริมงคลเฮงๆมีแต่ความเจริญร่ำรวยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยเหมือนกับมากันเป็นเรื่องที่รู้กัน เพราะว่า
ใช่ครับ
สังเกตนะคะคุณผู้ชมถ้าได้มีโอกาสไปกราบยาท่านบุญกองเนี่ยที่นั่งของท่านที่รับรองแขกเนี่ยเป็นแค่แคร่แล้วก็มีเหมือนกับ
ครับ ครับ
คล้ายๆลักษณะเต็นท์
ครับ
นะคะ แค่นั้นเอง
ครับ
ไม่มีป้ายบอกไม่มีอะไรเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆเลย
ฮะ
คือคนที่มาเนี่ยเขา
เหมือน เหมือนพระลูกวัดธรรมดา
ใช่ค่ะ แล้วคนที่มาเนี่ยคือเขารู้กันอยู่แล้วว่ามาหายาท่านบุญกองเนี่ยท่านเก่งด้านไหนต้องให้มาเป่าอะไรบ้างไม่มีป้ายบอกนะคะคุณผู้ชม
ครับ ฮะ และ ที่ตรงนี้นะฮะผมกับคุณต้นอุบลก็
ใช่ค่ะ
กำลังจะสร้างศาลาเป็นศาลาที่เล็กๆรองรับนะฮะพอเห็นท่าน
รองรับไว้รองรับญาติโยม
จำวัดอยู่ตรงนี้เราก็อยากกับผมก็เลยทางตามรายการตามเซียนส่องพระและคุณต้นอุบล ทวีชัยอิฐแดงนะฮะ
คุณทวีชัยอิดแดง
ฮะก็เอาอิฐมาอะไรมามาก่อเป็นแบบศาลา
ก็คือจะทำเป็นที่รองรับนะคะ
ครับ
แล้วก็จะยกฐานตรงส่วนที่ท่านนั่ง เพราะว่าเวลาวางแคร่เนี่ย
ครับ
เวลาท่านรับรองแขกเนี่ยท่านจะให้เราไปนั่งเนี่ย
ครับ
เอาตรงๆเลยคือเกือบจะนั่งเท่าเสมอพระแล้วอะค่ะยี่หว่าก็ดูว่าบางทีผู้หญิงเนาะก็อาจจะไม่เหมาะ
ใช่ครับ ครับ
นะคะ ก็เลยปรึกษากับทางคุณต้นว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เขาเรียกเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
นะคะ จะสร้างตรงเป็นที่ว่าศาลาที่รับรองแขกเนี่ย
ครับ ครับผม
เวลาญาติโยมมาหรือว่ามีการทำเอ่ออย่างเนี้ยสั่งเอ่อเขาเรียกนั้นสะเดาะเคราะห์
ครับ
หรือว่าจะเป็นการลงหน้าหน้าทองก็ดีนะคะ
ครับ
ก็จะได้ให้หลวงพ่อ ทำตรงนี้ให้สะดวก
ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีปลั๊กไฟด้วยยี่หว่าเป็นห่วงเรื่องเวลาหน้าฝน
ครับ ฝนฟ้าตกนะฮะแล้วหลวงปู่ก็จำวัดตรงนั้นนั่งรับแขกนั่งรับญาติโยมตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะ ทั้งวันท่านก็จะนั่งอยู่ตรงโน้น
ครับ ก็ฝากไว้เลยสำหรับหลวงปู่ยาท่านบุญกรนะครับพระมากไม่ตายหนึ่งรูปไปอุบลอย่าลืมพลาดนะฮะโทรไปไม่ถูกโทรถามสอบถามได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะพลาดโอกาสดีๆสำหรับยาท่านบุญกอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีเซียนจริงพระแท้เกือบลืมไปนะฮะแฟนรายการรออยู่วันนี้จะให้รับชมสมเด็จนะครับเพราะส่งมาหาผมเยอะมากๆนะครับมาให้ชมพิมพ์ใหญ่กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับฟังรับชมพร้อมๆครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับแฟนรายการตามเซียนส่องพระทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่นะครับในกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมทั้งทั่วประเทศ และก็ออกอากาศไปทั่วโลกเหมือนกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน นะวันนี้เราก็มา ให้ความรู้
ครับ
เกี่ยวกับพระเก่า
อืมพระเก่านะครับ
นะครับ พระเก่าที่ยังมีคุณค่าสูงเป็นอันดับหนึ่งอยู่ตลอดกาลนะครับ
ครับ ครับ ก็เป็นจักรพรรดิ
เป็นจักรพรรดิของพระเครื่องนั่นก็คือสมเด็จนะครับพระสมเด็จ
นะครับ ของเครื่องนะครับ นะครับผม นะครับ
วันนี้เรามาคุยกันถึงพระวัดระฆัง
ครับผม
นะครับ
ไม่ว่าแฟนรายการหรือว่าคนทั่วไปอะครับ
ครับ
ที่ที่เอาพระมาให้อาจารย์ได้ตรวจเช็ค
ฮะ
นะครับ เพราะว่าที่ร้านนะครับ ตรวจเช็คพระให้ฟรีนะครับจากจากจากรายการนะครับผม
ครับ จริงๆก็อยากจะคุยเรื่องอื่นเหมือนกันนะอยากจะคุยเรื่องอื่นพระอื่นๆแต่ทีนี้เราดูจากกระแสที่ที่
นะครับ ครับ ครับผม ครับใช่ครับ
คนมาหาเนี่ย
ฮะ
เอาพระสมเด็จมาทางนั้นเลย
อืม ครับผม
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระสมเด็จอยากรู้สมเด็จพกมาทีสี่สิบองค์สามสิบองค์อย่างน้อยก็ห้าองค์
ครับผม ครับผมนะครับและในช่วงนี้พลาดไม่ได้นะครับ
ครับผม
อาจารย์จะมีประวัติเกี่ยวกับทางด้านความเป็นมาของ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับโดยคร่าวๆมานะครับผม
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยครับ ครับ
แล้วก็จะมีการอธิบายเกี่ยวทางด้านพิมพ์หลักๆของสมเด็จวัดระฆัง
ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวลองมาฟังอาจารย์ได้เกริ่นดูว่า ความเป็นมาของสมเด็จวัดระฆังเป็นยังไงนะครับผมเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับ ครับพระสมเด็จที่ ที่ทุกคนสนใจเล่นกันอยู่เนี่ย
ครับ
พระสมเด็จวัดระฆังที่นิยมเล่นหากันนะและได้รับความนิยมเป็นอันดับ หนึ่งนะฮะก็คือพระของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพิมพรหมรังสี
ครับ
ที่ได้ทรงสร้างขึ้น หลังจากที่ท่านได้รับพระราชทาน นะฮะพระราชทาน ยศนะฮะพระราชทานสมณศักดิ์นะเรียกว่าสมณศักดิ์นะ
สมณศักดิ์ ครับผม ครับ
สมณศักดิ์เป็นพระพุทธาจารย์พระพุทธาจารย์นะครับ
นะครับ
ในสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ นะครับ
ครับผม
นะฮะในสมัย นั้นเนี่ยท่านเจ้าประคุณสมเด็จเนี่ย นะอายุก็ได้เจ็ดสิบแปดปีแล้ว
อืมอายุเยอะแล้วนะครับ
นะครับนะฮะนะฮะนะฮะอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับ ก็ถึงจะได้รับ
สมณศักดิ์
สมณศักดิ์นะครับเป็นพระพุทธาจารย์
ครับ ครับผม
นะครับ หลังจากนั้นประมาณสักประมาณสองปี นะครับประมาณสองปีท่านก็เริ่ม
ฮะ
สร้างพระสมเด็จเนี่ยขึ้นมานะ
ฮะ
เพื่อ แจกเป็นของสมนาคุณกับผู้ที่มาทำบุญ
ครับ
นะ ที่วัดระฆัง นะครับ
อืมครับ
ที่วัดระฆังแล้วก็ ผู้ใกล้ชิดนะฮะ
ครับ
จะมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยไม่ทราบได้
ครับผม
นะครับไม่มีใครทราบได้เพราะท่านทำไปแจกไปทำไปแจกไปนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่มีใครทราบได้นะฮะก็มี ที่นิยมกัน
ครับ
ก็มีหนึ่งพิมพ์ใหญ่
ครับผม
นะครับสองพิมพ์เกศบัวตูมนะครับสามพิมพ์ฐานแซมนะ
ฮะ ครับ
สี่พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะบางคนก็เอา
อืม
ฐานแซมก่อนทรงเจดีย์บางคนก็เอาทรงเจดีย์ก่อนนะครับ
ครับผม
แต่แต่ถ้าเรียงกันจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพิมพ์ใหญ่
หลักๆครับ
นะ
ครับ
ทรงเจดีย์
ครับผม
ฐานแซมเกศบัวตูม
ครับ อืมนะครับเรียนถึงอย่าง
นะฮะเกศบัวตูม ครับ
จะเรียงอย่างถูกต้องนะครับผมนะครับ
มีมีทั้งสี่แบบครับผม
และใน
วันนี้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 เราเรามาคุยกันถึงเรื่องพระพิมพ์ใหญ่
อ่าครับ
นะครับนะ
อืม ในพิมพ์ใหญ่อย่างอย่างพิมพ์ใหญ่นะครับสากลทั่วไปนะครับในวงการพระเนี่ยครับมีอยู่อยู่อยู่กี่พิมพ์ครับอาจารย์ครับ
โอ้ เอ่อเท่าที่เท่าที่สังคมของวงการพระเครื่องยอมรับเนี่ย
ครับ
เอ่อมีอยู่ด้วยกันสี่พิมพ์สี่แบบ
พิมพ์หลักเนี่ยครับที่ที่อาจารย์จะอธิบายในในข้างหน้าเนี่ยครับผม
นะฮะ
คือจะเป็นพิมพ์ที่แบบวงการยอมรับมีการซื้อขายในในในสมาคม
ครับผมครับผม
นะครับราคาก็เป็น
ราคาก็ก็สูงนะเป็นพระที่ราคาสูง
หลัก ครับผมนะฮะ ครับผม
นะครับราคาหลักหลายหลายล้านนะครับเป็นล้านและหลักหลายหลายล้านบางองค์มา
หลายหลายล้าน นะครับ อืม
ใกล้ๆหลักสิบนะ
อืม
บางองค์เป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นหลักสิบล้านทุกองค์นะครับน้อยองค์
ครับ ใช่ครับผมนะครับ
ที่สวยแล้วก็เรียบร้อยจริงๆนะครับถึงจะได้นะครับ
ส่วนอาจารย์จะอธิบายเกี่ยวทางด้านสมเด็จวัดระฆังนะครับว่าในสี่พิมพ์เนี้ยนะครับพิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์ที่สองพิมพ์ที่สามพิมพ์ที่สี่นะครับหลักการดูดูยังไงนะครับผม
ครับ อ่า อ่า ครับผมพิมพ์ทรงของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ครับ
นะฮะก็มาจากพระประธานที่อยู่ในโบสถ์
อ๋อครับผม
นะเป็นต้นแบบ
ครับผม
เล็กนะฮะเป็นต้นแบบนะครับ
ครับ ฮะ
นี่ฮะเป็นต้นแบบคือเอ่อมีฐาน สามชั้นนะครับสามชั้นนะแล้วก็พระนั่งนะครับนั่งสมาธิราบนะครับ
อืม ครับ
นะฮะขาซ้อนกันอย่างนี้นะครับสมาธิราบดูลำแขนนะฮะดูลำแขนทั้งสองข้างดิ่งตรงลงมาอย่างนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ ช่างก็เลยใส่ครอบแก้วไปอีกอันหนึ่ง นึกภาพนะฮะท่านผู้ชมครับนึกภาพนะครับนะฮะใส่ครอบแก้วโค้งลงมาอย่างนี้นะครับ นะก็เลยเป็นรูป สมเด็จที่เราเล่นกัน
อืม
นะครับพระสมเด็จที่เรา นักสะสมหรือว่าประชาชนทั้งหลายที่เก็บไว้ได้เล่นกันเนี่ย
ครับ
ก็ จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ชื่อพระสมเด็จ
ครับผมนะครับ
นะครับเป็นเป็นเป็นพระประธานเป็นพระพุทธเป็นรูปพระพุทธนะครับนั่งอยู่บนฐานสามชั้น
อืม ครับ อืม
นะครับทีนี้ คนที่มาหาหรือว่ามาหาสมเด็จเนี่ยถ้าก็แจกไป
ครับ ครับ
แจกไปก็คำล่ำลือเอ๊ะได้พระอะไรมาได้พระอะไรมาก็พูดกันไปเรื่อยนะครับพูดไปเรื่อยก็บอกได้พระจากสมเด็จมา
ครับ อืมครับผม
นะครับ ทีนี้ก็เลยเรียกกันติดปากว่าพระสมเด็จพระสมเด็จพระสมเด็จนะครับ
อื มครับผม
ก็เลยกลายเป็น ถ้าสามชั้นพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟัก
ครับ
ต้องเรียกสมเด็จ
ใช่ครับผม
นะฮะ
นะครับ
ที่จริงถ้าออกวัดอื่นเนี่ยหรือว่าผู้สร้างไม่ได้เป็นสมเด็จเนี่ย
ไม่ได้เป็นสมเด็จ ครับผม
ก็เรียกสมเด็จก็ไม่ถูก
ไม่ถูกครับผม
นะไม่ถูกแต่ว่าความเคยชิน
ต้อง ครับ
ของคนทั่วไป
ครับผม
ก็เลยเรียกสมเด็จ
ครับผม
เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะฮะนะครับเอาต่อมาเรามาดู
อืม นะครับ ครับ
เรามาดู นี่ครับ นะฮะนี่รูปท่านนะฮะ
ครับ
รูปท่านรูปท่านที่ที่ นะฮะนี่ครับสมเด็จพุทธาจารย์เราก็ต้องเปิดรูปแล้วก็คารวะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
อืม ครับผม
แด่ พวกเรานะครับ
ครับครูบาอาจารย์นะครับ
นะครูบาอาจารย์นะครับ
ครับผม
เรามาดูพิมพ์ที่หนึ่ง
ครับ
นะเรามาดูพิมพ์ที่หนึ่ง นะฮะนี่ครับพิมพ์ที่หนึ่ง
อืมครับผม
นะครับ
ครับ
นี่ฮะพิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์ที่หนึ่งเนี่ยคุณเล็ก
โอ้ ครับ
จุดสังเกตของของพระพิมพ์ที่หนึ่งนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
จำไว้ให้ดีนะครับพิมพ์ที่หนึ่ง นะดูก่อนเลยขั้นแรกอันดับหนึ่งเกศจะสั้น
ครับ อืม
นะฮะเกศจะสั้นนะครับสั้นกว่าทุกพิมพ์ นะฮะนี่พิมพ์ที่หนึ่งเอาต่อไปพิมพ์ที่สองเดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดให้ให้ท่านผู้ชมได้จำนะครับ
ครับ
ครับ นี่พิมพ์ที่สอง
ครับ
พิมพ์ที่หนึ่งเรียกว่าพระประธานพิมพ์ที่สองเรียกว่าพิมพ์อกวี
ครับผม
นะฮะเรียกว่าพิมพ์อกวี นักสะสมพระสมเด็จหรือว่าเซียนรุ่นเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์อกวีนี่นะครับท่านผู้ชมครับ อกตัวนี้นะฮะจากนี้ละเว้าลงมานี้แหลมนะตรงนี้จะแหลม ตรงท้องปลายท้องจะแหลมแล้วก็ขึ้นไปเป็นตัววี
อืม
นะครับนี่ครับ
ครับ
เรียกว่าพิมพ์อกวี
ครับ
นะครับต่อไปดูพิมพ์ที่สาม
ครับ
นะนี่เป็นพิมพ์ที่สาม นะพิมพ์ที่สามเรียกว่าพิมพ์ อกกระบอก
อืม
นะครับ จำไว้นะหนึ่งสองสามพิมพ์อกกระบอกพิมพ์อกกระบอกน่าจะเป็นรูปข่ายเกตใหญ่นะลำตัวดูสิฮะเป็นลำเหมือนกระบอก
ครับ ครับ
นะ พิมพ์ใหญ่แขนใหญ่ซุ้มใหญ่พิมพ์พิมพ์สองอกวี
ครับอกวี
พิมพ์สามอกกระบอก
อกกระบอกครับผม
นี่นะฮะอกเป็นเป็นอกคล้ายอกกระบอก นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที
ครับผม
ให้ท่านผู้ชมจำไว้ก่อนนะครับ
ครับ
พิมพ์ที่สี่ พิมพ์ที่สี่เป็นพระพิมพ์สี่เนี่ย
ครับ
ท่านผู้ชมจำไว้ จะใหญ่กว่าทุกพิมพ์
อืมครับผม
นะฮะ ใหญ่กว่าทุกพิมพ์องค์จะเคืองเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มี ขอบ นะ มีขอบบังคับพิมพ์เนี่ยทั้งสองข้างที่เหลืออยู่
อ๋อ ครับ
นะฮะที่เหลืออยู่นี้ครับ
อืม
มีขอบแล้วก็ตัดจนขอบเหลือ
อืม
นะฮะตัดจนขอบเหลือทั้งล่างด้วยข้างล่างก็เหลือเยอะ นะข้างบนก็เหลือเต็มเลยองค์เลยใหญ่
อืมตัดเกินขอบบังคับเส้นบังคับพิมพ์
นะครับ เส้นบังคับพิมพ์นะเกินเส้นบังคับพิมพ์ก็เลยใหญ่ส่วนองค์พระนั้นคล้ายละไม้คล้ายคลึงกับพิมพ์ที่หนึ่งแต่ว่าผอมกว่า
นะครับ ครับ อืม
นะฮะ
เกรดยาวเหมือนกันใช่ไหมครับ
องค์อาเกตยาวเกตยาวเหมือนกันเฮ้ยเออขอโทษเกตจะค่อนข้างสั้นเหมือนกัน
อ่าเกรด
แต่ว่าองค์พระเนี่ย จะสั้นกว่าทุกพิมพ์นะครับ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็ ทั้งฐานทั้งอะไรจะคล้ายกัน นะครับ
อืมครับผม
แต่เกตทะลุซุ้ม
อ๋อครับ
นะฮะเกตทะลุซุ้มเขาเรียกว่าพิมพ์ที่สี่เกตทะลุซุ้มครับ
อืม นะครับ เดี๋ยวสำหรับรายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ที่หนึ่ง
ครับเซียนจริงพระแท้นะครับอาจารย์สมานคลองสามนะฮะนะฮะก็ไปหาอาจารย์ได้ชั้นสามนะครับพันทิพย์งามวงวานและฝากหนังสือดีๆหนึ่งเล่มนะฮะ
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมหนังสือนี้มีค่านะผมบอกได้เลยนะฮะมีคุณค่านะครับคุณผู้ชมนะไม่เห็นเล่มเล็กๆอย่างนี้นะฮะแต่ว่าคุณภาพข้างในเนื้อในเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โหแน่นทุกหน้า
นะครับนะฮะถึงจะไม่บรรยายอะไรนะฮะแต่มีภาพที่เป็นภาพเครื่องรางแท้ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับเครื่องรางหลักหมื่นเครื่องรางหลักแสนที่คุณผู้ชมเนี่ยเอาภาพเนี่ยเก็บไว้ไปไว้ไปเทียบ